ครับ สวัสดีครับ วันนี้มี Xmax นะครับ 300 นะครับ จัดทรงมาสวยเลยนะครับ ก็ติดตั้งโช้คมาจากที่อื่นนะฮะ ก็ ไม่ได้รับการปรับตั้งที่ถูกต้องนะฮะ ก็เดี๋ยวเอามาแก้ไขใหม่นะครับ แล้วก็เซ็ตโช้คหน้านะครับ ให้มีความนุ่มนวลนะครับ ไปครับ ไปดูกันที่โต๊ะทำงาน อันนี้ก็เป็นโช้คนะครับ โช้คเดิมนะครับ โช้คเดิมก็ ยังไม่ได้ใส่สปริงของ Ohlins นะ แต่เดี๋ยววันนี้ละ วันนี้จะใส่น้ำมัน Ohlins ละ <laughs> แล้วก็จะทำการโหลดนะครับ โหลดโดยที่เราจะไม่ตัดแกนนะครับ เราจะไม่ตัดแกนเขานะครับ จะใช้แกนเดิม ก็ใช้สปริงโหลดนะครับ ค่า K ที่เหมาะสมนะครับ ก็สามารถทำกับเดิมได้นะครับ ไปครับ ลงมือทำงานกัน ครับ อันนี้ก็เป็นโช้ค ที่ความสูงเดิมนะฮะ อันนี้ก็เป็นโช้คที่เราโหลดแล้วนะครับ โหลดด้วยสปริงนะครับ เราจะไม่ตัดแกนนะครับ แกนก็ใช้เป็นแกนเดิมนะครับ ไม่ต้องไปทำเกลียว ไม่ต้องไปทำอะไรใหม่นะครับ สมมติว่าเราอยากจะทำกับเดิม เราก็สามารถที่จะทำกลับได้โดยที่ไม่ต้องไปซื้อแกนใหม่นะครับ แกนราคาก็แพงอยู่นะ แล้วเสีย ระยะยุบไปเยอะๆ มันก็ ไม่ดีนะ ขี่แล้วมันก็ไม่มันนะ โช้คร้านผมเข้าโค้งได้ทุกคันนะครับ เข้าโค้งได้ทุกคัน ไม่ว่าจะโหลดเตี้ยแค่ไหนนะฮะ จะต้องมีความนุ่มนวลนะฮะ และจะต้องมีจังหวะ rebound นะครับ เราก็ไม่ลืมที่เราจะไข ล็อกวาล์วน้ำมัน นะครับ โดยประแจ torque นะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นโช้คที่เราประกอบเข้าไปเรียบร้อยนะครับ ก็ทำการไข torque หมดแล้วทุกจุด นะครับ อันนี้ก็ เจ็บหลังนะ ทำไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ อาจจะไม่มีคลิปละเอียดละเอียดนะฮะ ก็จะพูดเร็วๆนะครับ ในอย่างพวกนี้เราก็ทำการไข torque นะครับ น็อตบังโคลนนะครับ น็อตแผงคอ น็อตคาลิปเปอร์นะครับ อันตอนสุดท้ายก็จะเป็นน็อตเพลานะครับ น็อตล็อกเพลาล้อตัวนี้เบอร์ 22 นะครับ นี่เป็นน็อตเพลาล้อนะครับ อันนี้โหลด 2.5 นะครับ โหลดสวยงามนะครับ เพราะว่ามีอีกคันหนึ่งไว้ใช้งานนะครับ ก็เดี๋ยวไปทำโช้คหลังต่อครับ ครับ อันนี้ก็เป็นสปริงของโช้ค Ohlins นะครับ ใน Xmax นะครับ ตัวนี้เป็นสปริง เบอร์ 2 และเบอร์ 3 นะฮะ ก็ ถ้าผู้ขับขี่นะครับ มีน้ำหนักที่ค่อนข้างเยอะนะฮะ ก็พิจารณาใช้เป็นสปริงเบอร์ 03 นะครับ อันนี้น้องไปติดตั้งมา ร้านก็ ร้านก็น่าจะไม่มีความเข้าใจอะนะ เพราะว่าคงไม่ได้รับการ training มาจากโรงงานเหมือนผมนะครับ ก็ใส่สปริงเดิมมาเฉยเลยนะครับ ไขน็อตเสร็จเก็บตังค์ไล่กลับบ้านนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่นะฮะ การติดตั้งโช้คเนี่ยมันจะมีกรรมวิธีนะครับ ต้องเซตค่า sag นะครับ ต้องทดลองขี่นะครับ มันไม่ได้แบบว่าไขน็อต4ตัวเหมือนที่คนเคยโจมตีผมนะฮะ แล้วก็ไล่ลูกค้ากลับบ้านนะครับ มันไม่ใช่นะ มันต้องมีกรรมวิธีในการ set sag อีกนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราลงมือทำงานกัน วันนี้ลูกค้าจะได้เห็นแล้วฮะว่ากรรมวิธีกว่าที่เขาจะได้รับรถกลับบ้านนะฮะ กว่าที่จะ เสร็จเนี่ยมันจะต้องมีขั้นตอนยุ่งยากขนาดไหนนะฮะ ไปครับ ลงมือทำงานกัน ครับ อันนี้เราก็ เปลี่ยนสปริงเรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนสปริงเรียบร้อย เป็นสปริงเบอร์ 03 นะครับ จะให้เหมาะสมกับน้ำหนักนะครับ ผู้ขับขี่ผู้ซ้อนนะครับ แล้วก็สไตล์การใช้งานปรับค่า sag นะครับ เบื้องต้นเดี๋ยวเราจะไปให้เจ้าของได้ทดสอบกันอีกทีหนึ่งนะครับ มันจะเนืดเนืดนะ มันจะมีจังหวะ rebound เป็นไงพอได้ไหม
ได้พี่ได้ โอเคเลย เพราะว่าช่วงเบรกอะมันยุบได้ดีเลย